สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้อาหารแลงนี่จี่หนังเค็มนะพี่น้องเอ้ย งวดรถมาแล้ว หาเงินจ่ายงวดรถพี่น้องเอ้ย นี่แหละกับข้าวแลง จี่หนังเค็ม เอาอุปกรณ์พร้อม เขียง แนวทุบ ติบข้าว โอ้ย ได้การพวกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้จี่หนังเค็ม โอ้ พี่น้องเอ้ย นี่ละอาหารแลง พี่น้อง เอา ยับเข้ามาเบิ่งใกล้ๆ ดูนี่ อาหารแลงนี่นี่ ธรรมดาเด้ งวดรถงวดเรือมา กินไปก็กินไปได้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดเอาได้ละ กินแล้วอยู่บ่นี่ กินเป็นอยู่บ่ หนังเค็ม กินเป็นบ่ เอาปากแม่ถาม กินเป็นอยู่บ่ โอ้ เออ พอ นี่ละพี่น้องเด้อ จะเอาให้เบิ่ง หนังเค็มยังคักพี่น้อง พอ เป็นอายฮ้อนถวดๆ พี่น้องเอ้ย พอ
เอาออกเนี่ยอัน
สต็อปไปก่อนบัดนี้ มา มา มาพี่น้อง โอ้ พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ พลึกพลือหนังเค็มกับข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวก็พร้อมบัดนี้ กินกับข้าวเหนียว ตกใส่ข้าวขี้ดิน ให้ละ งวดเรือ งวดเรือมา งวดมาจ้างงวดเรือเนาะ แซ่บ เค็ม อ๋อ